นั้น ส่วนที่ 5 หนังสือเตือนใจและพรที่สัญญาไว้สำหรับผู้ชอบธรรมและการสาปแช่งและความวิบัติสำหรับคนบาป บทที่ 91 1 บัดนี้เมทูสลาลูกเอ๋ยจงเรียกบรรดาพี่น้องของเจ้ามาพบเราและรวบรวมบุตรชายทั้งหมดของมารดาของเจ้ามาให้เราสำหรับคำเรียกข้าพเจ้า และวิญญาณเทลงมาที่ข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้สำแดงทุกสิ่งแก่ท่านย่อมบังเกิดแก่ท่านเป็นนิจ 2 ที่นั่นเมื่อเมทูสลาไปเรียกบรรดาพี่น้องและญาติของเขามาพบเขา 3 และพระองค์ตรัสกับบรรดาบุตรแห่งความชอบธรรมและตรัสว่าบุตรทั้งหลายของเอโนกเอ๋ยจงฟังทุกถ้อยคำของบิดาเจ้าและฟังเสียงจากปากของเราเพราะข้าพเจ้าเตือนสติและกล่าวแก่ท่านที่รักว่าสี่รักความเที่ยงธรรมและดำเนินในนั้นและอย่าเข้าใกล้ความเที่ยงธรรมด้วยหัวใจสองดวงและไม่คบค้าสมาคมกับคนสองใจแต่ลูกเอ๋ยจงดำเนินในความชอบธรรมเถิดและมันจะชี้แนะแนวทางที่ ดีแก่เจ้าและความชอบธรรมจะเป็นสหายของท่าน5เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าความรุนแรงจะต้องทวีขึ้นบนแผ่นดินโลกและการลงโทษอย่างใหญ่หลวงจะถูกประหารชีวิตบนแผ่นดินโลกมันจะถูกตัดขาดจากรากของมัน และโครงสร้างทั้งหมดจะถูกทำลาย6และความอธรรมจะถูกทำลายล้างอีกครั้งบนแผ่นดินโลกและการกระทำที่ไม่ชอบธรรมและความรุนแรงทั้งหม ดะและการล่วงละเมิดจะมีชัยเป็น2เท่า7และเมื่อบาปความอธรรมและการดูหมิ่นและความรุนแรงในการกระทำทุกประเภทก็เพิ่มขึ้นและการละทิ้งความเชื่อการล่วงละเมิดและความโสโครกก็เพิ่มขึ้นการลงโทษครั้งใหญ่จะมาจากสวรรค์ต่อสิ่งเหล่านี้และองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้บริสุทธิ์จะเสด็จออกมาพร้อมกับพระพิโรธและการตีสอนเพื่อดำเนินการพิพากษาโลก8ในสมัยนั้นความรุนแรงจะถูกตัดขาดจากรากเหง้าและรากของความอธรรมพร้อมกับการหลอกลวงและพวกเขาจะถูกทำลายจากใต้ฟ้า9และรูปเคารพทั้งหมดของคนนอกความเชื่อจะถูกละทิ้งและพระวิหารถูกไฟเผาและพว ก็เขาจะกำจัดมันออกไปเสียจากโลกทั้งใบและพวกเขาคือประชาชาติจะถูกโยนเข้าสู่การพิพากษาด้วยไฟและจะพินาศด้วยพระพิโรธและการพิพากษาอันน่าสลดใจเป็นนิจ10และผู้ชอบธรรมจะลุกขึ้นจากความหลับนอนและปัญญาจะเกิดขึ้นแก่พวกเขาและหลังจากนั้นรากแห่งความอธรรมจะถูกตัดออกและคนบาปจะถูกทำลายด้วยดาบจะถูกตัด ขาดจากผู้ดูหมิ่นความเชื่อในทุกแห่งหนและบรรดาผู้ที่วางแผนใช้ความรุนแรงและผู้ที่กระทำการดูหมิ่นความเชื่อจะต้องพินาศด้วยคมดาบ12หลังจากนั้นจะมีอีกสัปดาห์ที่8เป็นสัปดาห์แห่งความชอบธรรมและมอบดาบให้ดาบเล่มหนึ่งเพื่อพิพากษาลงโทษผู้กดขี่อย่างชอบธรรมและคนบาปจะถูกมอบไว้ในมือของผู้ชอบธรรม13และใกล้จะถึงเวลาแล้วพวกเขาจะได้บ้านโดยความชอบธรรมและจะสร้างพระนิเวศถวายแด่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่เป็นนิจ14และมวลมนุษยชาติจะมุ่งสู่วิถีแห่งความเที่ยงธรรม14กและหลังจากนั้นในสัปดาห์ที่9การพิพากษาอันชอบธรรมจะถูก ดีเผยแก่คนทั้งโลกขอและงานทั้งปวงของคนอธรรมจะสูญสิ้นไปจากแผ่นดินโลก คอ และโลกจะถูกเขียนลงเพื่อการทำลายล้าง15หลังจากนั้นในสัปดาห์ที่10ของส่วนที่เจดะจะมีการพิพากษานิรันดร์อันยิ่งใหญ่ซึ่งพระองค์จะทรงกระทำการแก้แค้นในหมู่มลาอิกะ16และสวรรค์ชั้นแรกจะจากไปและล่วงไปและสวรรค์ใหม่จะปรากฏขึ้นและพลังทั้งหมดของสวรรค์จะให้แสง7เท่า17และหลังจากนั้นจะเป็นเวลาหลายสัปดาห์โดยนับไม่ถ้วนเป็นนี้ต่อและทุกคนจะอยู่ในความดีและความชอบธรรมและบาปจะไม่ถูกกล่าวถึงอีกต่อไป18บัดนี้ลูกเอ๋ยพ่อจะบอกให้เจ้าเห็นและแสดงให้เจ้าเห็นทางแห่งความชอบธรรมและทางแห่งความรุนแรงใช่แล้วข้าพเจ้าจะแสดงให้ พ่อท่านเห็นอีกครั้งเพื่อท่านจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น19บัดนี้ลูกเอ๋ยจงฟังเราและเดินในทางแห่งความชอบธรรมและอย่าเดินในทางแห่งความทารุณเพราะคนทั้งปวงที่ดำเนินในทางอธรรมจะต้องพินาศเป็นนิจ บทที่92 1หนังสือที่เอโนคเขียนเอโนคเขียนหลักคำสอนเรื่องปัญญาไว้ครบถ้วนซึ่งยกย่องมนุษย์ทั้งปวงและผู้พิพากษาทั้งโลกสำหรับลูกๆของข้าพเจ้าทุกคนที่จะอาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกและเพื่ออนุชนรุ่นหลังที่จะยึดถือความเที่ยงธรรมและความสงบสุขสองอย่าให้วิญญาณของท่านเป็นทุกข์เพราะกาลสมัยพระองค์ผู้บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ได้กำหนดวันสำหรับทุกสิ่งสามและผู้ชอบธรรมจะลุกขึ้นจากหลับจะลุกขึ้นและดำเนินในทางแห่งความชอบธรรมและเส้นทางและการสนทนาทั้งหมดของเขาจะอยู่ในความดีและพระท่านนิรันดร์สี่พระองค์จะทรงกรุณาต่อคนชอบธรรมและประทานความชอบธรรมนิรันดร์แก่เขาและพระองค์จะประทานอำนาจแก่เขาเพื่อเขาจะได้รับความดีและความชอบธรรมและเขาจะเดินในแสงสว่างนิรันดร์5และบาปจะพินาศในความมืดเป็นนิจและจะไม่มีให้เห็นอีกตั้งแต่วันนั้นเป็นนิจ